สวัสดีครับ พ้อกับเฮาเลาะเล่นกินครับผม สวัสดีครับ เจมส์ เจมส์นะครับผม สวัสดี FC เก้าท่านนะครับ สวัสดีครับ เลาะเล่นกินมันว่านะครับผม สวัสดีครับ ทรงพลจอมแก้วนะครับ ปางแก้วสันติพงศ์ สวัสดีครับ มาทาน ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปครับผม เดี๋ยวจะจุดปลากระป๋องซิ่งให้ชมนะครับ หนึ่งกระป๋องนะครับ แถมอีกหนึ่งกระป๋องเป็นสองนะครับ นี่ครับผม เป็นบรรยากาศการทำงานนะครับ ของทีมงานเลาะเล่นกินนะครับ ตอนแลงนะครับผม ล็อตนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เฮ็ดนะครับ หลังจากนั้นก็จะปิดล็อตไปเลยครับผม เป็นกระป๋องซิ่งนะครับ FC สั่งมานะครับผม FC ท่านใดสนใจก็ทักไปในเพจนะครับ เพจเลาะเล่นกินนะครับผม ทักเข้าไปในเพจแล้วก็คุยกันนะครับ เลาะเล่นกินจะส่งรายละเอียดให้นะครับผม มื้อนี้ก็จะเฮ็ดปลากระป๋องซิ่งนะครับ ให้ FC นะครับผม ทางพุ้นก็จะเป็นตะไลท่อนิ้วหัวระเบิดนะครับ หกหุนเบิดเรียบร้อยนะครับผม เพราะว่าบ่ทันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มัน 28 แล้วครับผม มื้ออื่น 29 30 31 วันที่ 1 นะครับ 31 ตอน 6 ทุ่มก็จุดแล้วนะครับ ครับผม ดีครับ ทีมงานเลาะเล่นกินทุกคนครับ และแอดมิน สวัสดีครับผม นี่ครับ บรรจุดอกนะครับ บรรจุดิน นี่ครับ กระป๋องซิ่งนะครับ กินแล้วบ่ข้าวแลงอาจารย์ ยังครับผม ลองเอาสูตรผมไปลองไหมครับ จากทางเหนือ โอ้ ยินดีครับผมอาจารย์ ตัวนี้จะเป็นสูตรนิ่มๆ นะครับ ตัวนี้ แบบเลียไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวจะจุดให้ชมครับจังหน่อย แต่สูตรของภาคเหนือนี่โอ้ยเลาะเล่นกินมักแฮงนะครับผม ถ้ามีโอกาสได้ featuring กันนี่โอ้ยอยากไปเรียนอยู่ครับ อยากไปเข้าถึงเนื้อในเลยนะครับ ว่าจังไดแน่นะครับผม ขึ้นสูงดอกงามแฮงนะครับทั้งภาคเหนือนะครับผม เอาเรียบไว้เด้อเทพ <laughs> เดี๋ยวพี่เทพกำลังตีดินนะครับ เดี๋ยวจะอัดเถื่อนแล้วนะครับผมเถื่อนล่างนะครับ หลังจากนั้นก็จะจูดให้ชมนะครับ ทักมาหาผมแน่เดี๋ยวให้สูตรเต็มระบบ ลองทักไว้ในเพจเด้ออาจารย์นะครับ เดี๋ยวจะทักไปหานะครับ เดี๋ยวจะคุยกันในเพจนะครับ เดี๋ยวเลาะเล่นกินเดี๋ยวเอาเฟซส่วนตัวหรือว่าเบอร์โทรให้เดี๋ยวจะโทรหานะครับ ผมก็อยากลองคือกันอยู่นะครับ แต่ว่ากับเพิ่น บ่ทันได้หม่องลองอยู่นะครับบ่ทันได้ครูบาอาจารย์ที่จะมาสืบสานให้อยู่นะครับ ของทางเหนือนะครับ เดี๋ยวจะลองมึงกับพี่เทพเนาะพี่เทพ
แม่น
ขี้เหล็กกับเบิดครับ ตอนนี้เฮ็ดหยังก็บ่ได้นะครับ ปีหน้านะครับเลาะเล่นกินจะเอาขี้เหล็กมาไว้ขายนะครับ พี่น้อง ซอยสนับสนุนเนี่ยเนาะพี่เนาะ
อ่า
เดี๋ยวจะไม่พี่เทพเฮ็ดปีหน้านี่จะขายแต่บั้งไม้เลยนะครับผม กระป๋องกับแป้งนี่คือสิเว้นไปเลยเนาะพี่
แม่นสิเว้นไปเลยนะเฮ็ดแต่บ้างใหม่
เฮ็ดบั้งไม้เป็นขอเป็นขอไปเลยครับผมมันยังสาใจครับ ขาดน้ำบ่เนาะเทพนี่นี่ครับผม
บ่ขาดครับบ่ขาด
<laughs> ถามมามีเลยนะครับนี่ พอได้แก้ได้ถอน นี่ครับพี่เทพกำลังจัดการเดี๋ยวอีกสักครู่ได้ชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ ว้าวกับบ่ได้ขึ้นครับลมดีดีครับตอนนี้ เร่งงานให้เพิ่นอยู่นะครับ มื้ออื่นต้องเอาไปส่งเพิ่นแล้วนะครับนี่ กระป๋องสิ่งนะครับ เอาชาขาวให้พี่เทพเนี่ยครับ อาจารย์ย่านเล่าตอกถือเรียบ <laughs> ชาขาว <laughs> เอาจัดให้เพิ่นแต่นอครับนี่เนาะ จัดให้หลายเบรกเลยครับผม สมเกาหลีครับผม มาตรฐานของการเดินทาง ทางเหนือไม่เน้นนานแต่เน้นดอกร้อยแม่นครับผม
แม่นครับผมแม่น
ของเหนือนี่แบบจวดแล้วก็เบิดแต่ว่าดอกเป็นปุ่มเป็นอันนี้คักแห้งนะครับ
เด้อครับอาจารย์
จัดให้
ได้ครับโบกบ่วะครับ
เดี๋ยวได้ชมบั้งไฟดอกนะครับ อีกสักครู่นะครับผม เดี๋ยวจัดให้นะครับ หลังจากนี้เลาะเล่นกินก็จะเฮ็ดคลิปเป็นคลิปสอนแล้วครับ การเฮ็ดตะไลนะครับ แล้วก็บั้งไฟเล็กๆน้อยๆเนาะพี่เนาะ หาอยู่หากินนะครับ ตามฤดูกาลอีสานบ้านเฮานะครับก็ฝากครูบาอาจารย์ FC ทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานเด้อครับผมนะครับ บ้านนี้ก็จะได้ห่างๆบั้งไฟจักหน่อยเพราะว่าปิดฤดูกาลแล้วครับ หลังปีใหม่ ถ้าเดือน6มีก็น่าจะได้พ้อกันเต็มระบบอยู่นะครับ
สิปิดตะไลเข้าไฟดอกวันก็สิไปหาหางแล้วครับบัดนี้
<laughs> ไปเหลือแต่เกิบบ่
เออเพราะว่าออเดอร์ทอสามมีหลายบังแล้วครับเดี๋ยวนี้ไปตัดหางทอสามก่อน
หางมันได้ตัดดอกนี่
บ่ เนี่ยตัวว่าสิพาไปอยู่ เฮ็ดไปได้ก็อยู่ดีมีแห้งถ้าบ่มีโรคมีภัยก็ ยันเดี๋ยวเบิ่งท่อหานำบ่จักครับ เพราะว่าคุยไว้แล้วครับในห้างแล้ว
ท่อหาว
เกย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 
อีกสักครู่ครับผมอีกสักครู่ได้ชมนะครับกระป๋องสิ่งนะครับ
ว่ามีประสิทธิผลในการ ลดการเจ็บป่วยครับ
ฝากไลค์ฝากแชร์ออกไปนะครับเดี๋ยวจังหน่อยจุดในชมนะครับผม รอพี่เทพก่อนครับแป๊บหนึ่ง
ตีดูครับตีดินก่อนข้าวเดียว
ตั้งแต่ตกงานมา หนูไม่ได้ซื้ออะไรใส่มานานมากแล้วนะพี่ หนูขอนะพี่หนูอยาก attractive หนูอยาก beautiful แค่นี้หนูอยากเป็นคน
หัว เป็นฟัง
ปีมีในโลกไหนกันนี่
มีที่ช้อปปี้ช่วยเปย์แค่โหลดแอปก็รับโบนัสสูงสุด 500 บาทได้ง่ายๆ ลูกค้าใหม่เพียงโหลดแอปแล้วลงทะเบียนเข้าร่วมแคมเปญถึง 31 ธันวาคมนี้
เนี่ยโทรศัพท์ผมกดบ่ได้เนี่ย พูดเขามายังเพจตัว อีกสักครู่ครับผมแต่งดินอยู่ครับ สวัสดี FC 8ท่านนะครับที่ติดตามรับชมน้ำกันในช่อง YouTube เลาะเล่นกินนะครับผม มื้อนี้ก็ชมบรรยากาศนี่ครับเดี๋ยวจะชมกับป้องสิ่งนะครับ อีกสักครู่นะครับจะชมแน่นอน เทียมน้องหอยกำลัง modify นะครับ กราบขอบคุณครูบาอาจารย์ FC นะครับที่ติดตามรับชมน้ำกันนะครับ พี่เทพตีเถื่อนเลี้ยวจอหู้นะครับให้มือ จุดนะครับผม นี่ครับกำลังตี ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับผม เดี๋ยวจะจุดบั้งไฟดอกให้ชมนะครับ แล้วพี่ เจาะฮูเลยนะ ในเวลาอันสมควรแล้วเด้นี่ เล่นดินแล้วอย่าลืมอาบน้ำแน่ละท่านแล้วครับมื้อนี้
บ่
FC ทั้งบ้านครับ FC ทั้งบ้านครับ บ้านใดน้อครับ ดีเจ อ่านจั่งใดน้อนี่ KNOT นี่ครับ มื้อนี้บ่เปิดเพลงบ่ครับ <laughs> เพลงหยังครับผม นี่ครับ เดี๋ยวได้ชมครับผม ลองรีดติ 5.5 เบิ่ง
หืม
5.5 เบิ่ง มันมีดอกอยู่หั่นอยู่ คันบ่มีอยู่ในขวดดอก 5.5 เดี๋ยวจะรีดฮูแล้วครับ รีดฮูใส่ล่ะ เอาหัวโป้มือฮองไว้นำเด้อพี่เทพ มันจั่งแน่นว่าซั่น
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
มาตรฐานแล้วจานเอ้ย ได้ถอดเล็บแท้แล้ว 5.5 บ่
อืม
เอา 5 โลดแม่นหยังวะ
บ่
น้อยเดียวหนึ่ง บ่ต้องไปเอียงดอกสวรรค์นั่น แล่น แล่นตรงๆ เลย จวดโลด นั่นล่ะ ระวัง ระวัง มันมีความร้อนเด้ ระวังมันสุ เพราะว่ามันมีมือดำ มันร้อนเด้ เขาเจ้าจี้แนวนั้น อีกสักครู่ได้ชมครับผม สองกระป๋องนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ออกไปนะครับ ให้ได้ชมนำกันนะครับ ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับนี่ ของดีเมืองอีสานเฮานะครับ กระบอกซิ่งบั้งไฟดอกพัฒนานะครับ 2021 นะครับผม วิวัฒนาการมาจากบั้งไม้นะครับ เอามาเฮ็ดจากกระป๋องเหลือใช้นะครับผม พอได้จุดเสพจุดงานกันนะครับ เพลงหยังก็ได้ครับผม เพลงหยังก็ได้ของเอกพลบ่าว <laughs> เดี๋ยวเปิดไลน์พิณนะครับผม FC ทางบ้านครับ บ้านใดน้อครับ พีระพล วันบุญมาบ่ ขอบคุณครับผม ขอบคุณในการติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดซับตะไคร้นะครับ ให้ทีมงานล้อเล่นกินนะครับ กราบขอบคุณจากใจล้อเล่นกินนะครับผม ที่ FC ติดตามรับชมและให้กำลังแรงใจเรื่อยมานะครับผม สนับสนุนบ่ว่าจะเป็นการซื้อบั้งไฟหรือว่าการชมคลิปนะครับ การกดไลค์กดแชร์นะครับผม การบ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่เนาะ เอานะครับนี่ เทพหนองหอยกำลังดำเนินการนะครับ บ้านโนนทันครับ ว่าซั่น
ง่อยว่า
มา เน็ตหลุดเสยครับผม ขออภัยนะครับผม เอามาพอกันคือเก่านะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ออกไปนะครับผมเดี๋ยวจะจุดให้ชมแล้วนะครับสองบังนะครับ ตัวใดหาจุด
หืม
ตัวใดหาตัวใดหก
ตัวนี้หกตัวนี้ห้า
นั่น เอาหกก่อนครับผม นี่ครับผม พร้อมทำการแสดงนะครับ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวสิจูดครับผมโอ้ยก็ไฟใส่เนาะ นี่ตัวนี้เป็นสูตรระเบิดควันนะครับ พี่เทพพี่เทพขีดกับไฟใส่ลูกบอลในควายนี่ ระเบิดควันครับพี่น้อง
หืม โอ้ย เหลื่อมตาเลยบาดนี้
เป็นไดครับเหลื่อมตาบ่ดอกนี้ <laughs> เพื่อนนอตตี้อาจารย์ว่าเพื่อนลูกไส้ตัวนี้ <laughs> ขอบคุณครับผม นี่ครับพี่เทพอยู่กลางทุ่งนาแล้วนะครับ หกบ่พี่
หกสองจังหวะตัวนี้หัน
6-2จังหวะพี่น้องเอาเบิ้ง ต้ม ผมจะอยู่สูงกว่าประมาณเกือบ2 เมตรนะครับ จังหวะแรกทำตัวได้สวยงาม จังหวะสองมาบอ คือต่ำ แต่ก็สวยครับพี่น้องสวยอยู่สวยอยู่ <laughs> ตด ต้มดนเนี่ยพี่ คือเป็นเพี้ยนๆตัวนี้ เพี้ยนบ่ดอกแดงๆแฟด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 น่ะ
เขียนแล้วก่อนเอาดอกเก่าใส่น้ำเด้
ดอกเก่าตัวใด
ดอกเก่าเจ้าแหล้ว
โอ้ยเห็นตัวนั้นแห่งจวดแล้วเนาะ
คือกันได้ใช้น้อยเดียว
นี่ครับพี่น้องตัวนี้รีดหูนะครับ ลบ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  นี่ครับผม มันแค่เขาไปเผาซื่อๆมันบ่ได้เกี่ยวดอกตัวนั้นน่ะ นี่เห็นบ่มันเป่าดอกงามนี่พี่นี่ โอ้ย5.5ก็ได้พี่เทพไม่มีปัญหา แต่ว่าเดี๋ยวข่อยจ่อเองเดี๋ยวจ่อเอียง โอ้ยท่าทางพี่น้องท่าทาง ท่าทางท่าทาง
เห็นบ่ละพ่อบาดนี้
นี่ครับผม เอาปิดไหลอยู่กลางทุ่งนานี่เฮาพี่
เออ
ขอบคุณครูบาอาจารย์ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเลาะเล่นกินกับจุดบั้งไฟดอกให้เบิ่งสองบั้งนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เฮ็ดงานต่อเพื่อให้ FC นะครับเดี๋ยวมันจะบ่ทันงานเพิ่นนะครับการละเล่นก็ให้ระมัดระวังเด้อครับผมนะครับอยู่ในความระมัดระวังปลอดภัย 100% นะครับเล่นห่างไกลชุมชนเล่นในที่โล่งนะครับตัวนี้เลาะเล่นกินจุดอยู่ในทุ่งนาประมาณ2งานนะครับที่ดันดินออกไปนะครับ มันจะบ่มีตัวใดที่เกิดเชื้อไฟนะครับผม
คือบ่มี แมน
ตัวนี้ปลอดภัย 100% นะครับการเฮ็ดกับพี่เทพก็ใส่ความระมัดระวังนะครับปลอดภัยอยู่แล้วนะครับผมบั้งไฟเลาะเล่นกินนะครับ พลาดยากอยู่นะครับ
ผาดยากครับผาดยาก
เพราะว่าเฮา test นะครับ test ทุกรอบ test ทุกล็อตนะครับก่อนจะเอาให้ FC ไปเล่นนะครับผม
เทศก่อนส่งอะนะ
อ่ะนะครับสำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบคุณครูบาอาจารย์ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเลาะเล่นกินขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับการเฮ็ดบั้งไฟนะครับ ชมฤดูกาลต่างๆนะครับพี่น้องนี่โดมควนนำกันก่อนนอนนะครับสำหรับมื้อนี้ที่จากกันไปก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ โชคโชคมันมันร่ำรวยเงินทองนะครับเห็นอยู่หลังบ้านเด้อครับฮะ <laughs> ผมเห็นอยู่หลังบ้านเด้อครับ <laughs> FC ผู้ใดเอาบอกชื่อเนี่ย
ไผนอ บอกซื้ออยู่
ร้านลุงเทพเป็นจักนี่
ไอ้ตัวอีวะ
<laughs> โจอี้บ่พี่เทพว่า
ไอ้ตัวอีวะคือผู้ใด
แม่นโจอี้บ่เอาถ้าตอบโจอี้ก่อน
เออ
เนี่ยพวกบ่ตอบมาซ้ำ
เออ คันตัวอีคันแม่นตัวอีน่ะลุงจะไปฝากบังหนึงคันแม่นตัวอีแม่นอยู่บ่
<laughs> แม่นบ่เอาบ่โจอี้แม่นบ่นี่
เออ
พีรพล วันบุญมาเด้พี่นามสกุลวันบุญมา
วันบุญมาไผเนาะวันบุญมาวันนี้เนาะ
<laughs> ลูกหลานเจ้าของนะครับเบิ่งอยู่บ้านนะครับก็อ้าวขอบคุณเด้อบักหลานะครับ ที่ติดตามรับชมเลาะเล่นกินนะครับร้านไม่ใช่ร่อง พี่เทพ
ฮะ
ร้านไม่ใช่ร่องอยู่ไส
ร่องกวางว่ะ
พี่บอกพี่บอก
ลูก ลูกไผลูกพันลูกพันลูกวง ฮะ
<laughs>
ลูกไผสองบักนี่แหละเออ แม่นอยู่บ่
หมู่ลูกชายข่อยหมู่ลูกชายข่อย
ว่า
ป.5 ป.6
วันบุญมาบ่
ร้านแม่ใหญ่ร่องเจ้าก็บ่จักแม่ใหญ่ร่องบ่ใหญ่
ร่องกับร่องกองนี่กับร่องข่อยเท่าไหร่
พันครับพันครับเถอะว่า
ฮะโอ้ลูกพันบ่
พัน <laughs>
มาเอามาเอาสั่นมาเอาสั่นมาเอามาจะนี่กันได้สิลุงจะให้เอ้ยบ่แม่น เอาเสียให้โลดบังหนึงนะ มาที่ล่ะ
<laughs> เออ
เออ
มาบ้านนอตตีเด้อถ้าอยากได้นะ
เออมาบ้านนอตีเดี๋ยวเอาให้บังหนึง
เดี๋ยวเทียบน้องห้อยเจ้าให้นะครับ
เออลูกหลานน่ะลูกหลานนี่ละ
ให้ลูกให้หลานนะครับ
เออ
เอาพอกันไล่สดหนานะครับพี่น้องการเล่นการระมัดระวังนะครับจุดในที่โล่งนะครับแบบว่านะครับอย่าประมาทนะครับถ้ามันเกิดเหตุขึ้นมาแล้วมันจะแก้ยากนะครับพี่น้อง
แม่น
การเล่นก็อยู่ในความปลอดภัย 100% ห่างไกลชุมชนนะครับพอกันไล่สดหนาครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับมาตรฐาน
สวัสดีครับถือกันไปเลยไหมครับผมเมาได้อหลานเมาเด้อ
<laughs> มามาหำนี่
มามา
เดี๋ยวจัดให้เลยนี่